เอาไว้รีเบาไว้เบาไว้เดี๋ยวตกแห้วเบา
โอ้ย
นี่รถใครเป็นไร
โอ้ย แจ๋วจริงเลย
อันนี้
ฮะ
รถใครเป็นไร
ไอ้ รถของ
อ๋อแย่รุดตลอดทาง
ตั้งไม่ได้เลย
อะไรนะ
อ๋อแย่
เป็นไรอ่ะ
คือกระเป๋ารุด
ไอ้เป้ารุด
ลอดทางเลย
โอ้กระเป้าไม่เอียง
ตกลงไปตายอย่างเดียวนะ
นี่บอยดิไอ้บอยแม่งขี้ลุ่ม
มัน บอกว่าเฮ้มันยังเบรกล่างเบรกเดียวไม่ยอมกำเบรกหน้าคิดดูเขาคิดนะ
ยิงบอกยิงบา
เนี่ยล้อเบรกล่างยุ่งเนี่ย
ของเลยว่ะ เด้งมาก
จำเสียงยกคันเร่งได้
เฮ้ย
ทางกำลังขี้มันเลยนะ
มาถึงตรงนี้เหี้ยเบิกหายหมดพอดีเลย เอาไม่อยู่ก็โดนลบลวดดูเลย
อ้าวทำไมมีเต็นท์สองลำอ่ะ ฮะมีเต็นท์สองลำ ไอ้เรื่องนั้นหมด
เนี่ยเชือกนี่วน
เรือคันนี้ไงคันนี้
เบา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  เบาโอ้เร็ว
บอกให้เบาไม่เบา นะปล่อยรวมเลย